Hermit ก็แปลว่าถ่านไฟเก่าคุอีกรอบหนึ่ง ถ้าอยู่ๆดีๆ อ๋อได้ไพ่ Hermit อ๋อรู้ไว้นะว่าถ่านไฟเก่าคุ
อยากได้
อยากได้ <laughs> ไม่ปิดบัง ไม่ปิดบัง
อ่า
ก็คือเรียกง่ายๆมีไพ่หมายเลขนะคะ หมายหมายเลขหนึ่ง หมายเลขยี่สิบ หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสี่ หมายเลขเก้านะคะ หมดยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Wheel of Fortune อ๋อได้แล้วนี่ มีหนึ่ง ก็เก้า โอเคประมาณนี้
M Empress ได้ไหมคะ
ใบอะไรนะคะ
Empress ได้ไหมคะ
Empress ไม่ค่อยนะคะ ไม่ค่อยมีลมพัดหวน ไม่ค่อยมีลมพัดหวน
อืม อืม
M อ๋อได้บ่อยใช่ไหม
เปล่าเปล่าค่ะ
<laughs> คือถ้าเกิดว่าลมพัดหวนก็จะเป็นกลุ่มนี้
อืม
ก็จะมีแบบไพ่ใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็ไพ่เล็กก็เป็นอัศวินถ้วย หกถ้วย แล้วก็ห้าถ้วย เราก็จะรู้ว่า โอเค ถ้าอย่างเงี้ยกลับ
อืม
อันนี้จากเซตนี้เราก็เลยจะทราบว่าพอเอาแต่ใจเหวี่ยงวีน พอเจ้าชะตาแบบ อาจจะยังไม่ทำอะไรอีก เขาก็กลับมาดีอีก แล้วเป็นยังไงคะ สิบไม้ เป็นยังไงเอ่ย สิบไม้มันเป็นไพ่งาน คุณเคนจะอ่านว่าไงดี สิบไม้
ไม่งานหนักสัญญาณว่าไง
อ่า สิบไม้ก็งานหนัก
ไม่ อ่า
มันก็จะแปลว่าเขาก็หันไปทำงานนะคะแล้วก็ไม่สนใจเจ้าชะตา
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็กลับมาเวียงอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ดังนั้นเราก็สามารถจะบอกเจ้าชะตาได้ว่าก็เอาใจแฟนบ้างนะคะ take care แฟนบ้าง
อืม
เอาใจแฟนบ้าง พาไปกินที่ดีๆหรูๆสักมื้อนึง หรือทำอะไรเซอร์ไพรส์เอาใจเขาบ้าง เป็นเพราะว่าโดยส่วนลึกแล้วเนี่ยแฟนต้องการให้เอาใจ แต่แฟนไม่พูด เพราะว่าเขามีความคาดหวังค่อนข้างเยอะว่ามีแฟนแล้วเนี่ย แฟนจะต้อง take care เขายังไงบ้าง
อ๋อ
คือเหมือนแบบอาจจะเพราะว่าต้องให้เจ้าชะตาเขารู้เอง เขาก็ถามบอกเอาใจแฟนยังไง บอกอันนี้ไม่รู้ น้องเป็นแฟนกัน น้องน่าจะรู้ว่าแฟนชอบอะไร ก็เอาใจแบบนั้น
เอเอแฟนชอบอะไร